สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมากๆจากฝั่งมาเลเซียเลยนะครับ คือรัฐบาลเขาเพิ่งอนุมัติงบประมาณ โอ้โห ก้อนใหญ่จริง ๆ 1.5 พันล้านริงกิต
ค่ะ ใหญ่มาก
คิดเป็นเงินไทยนี่ก็ราวๆ10,700 ล้านบาทได้เลยนะฮะ
ค่ะ เกือบ 12,000 ล้านเลย
เพื่อจะสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่ากำแพงความมั่นคงเลียบชายแดนไทยเลยนะครับในรัฐกลันตัน
อืม
ข้อมูลนี้มาจากสำนักข่าวเบอร์นามาแล้วก็มีคำยืนยันจากผู้บัญชาการตำรวจรัฐกลันตันด้วย
ค่ะ ดาโตโมฮัดยูซอฟมะมัด
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่า โครงการนี้มันเป็นยังไงทำไมต้องทุ่มทุนขนาดนี้ แล้วเป้าหมายจริง ๆ คืออะไรกันแน่ โห งบตั้ง 1.5 พันล้านริงกิต เกือบ 12,000 ล้านบาท นี่แค่ฟังตัวเลขก็รู้สึกแล้วว่าไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่โครงการเล็ก ๆ แน่นอน
มันคือการสร้างกำแพงแบบยาวเลยใช่ไหมครับ ตั้งแต่เขตตุมปัดไปถึงตันมารอเลย
ใช่ค่ะ แต่แนวยาวเลย แล้วเหตุผลที่ทางตำรวจกลันตันเขาให้ไว้นี่ก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าทางเลือกแล้วนะ แต่มันเป็นความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ไปเลย
ความจำเป็นทางยุทธศาสตร์
ค่ะ ที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าสภาพแม่น้ำโกรกนั่นแหละค่ะ ที่เป็นพรมแดนธรรมชาติน่ะ คือหลายช่วงของแม่น้ำมันทั้งแคบแล้วก็ตื้นมาก
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ มันก็เลยทำให้การควบคุมดูแล หรือแบบว่าการป้องกันการลักลอบข้ามแดนมันยากจริง ๆ
พอแม่น้ำมันข้ามง่ายการดูแลก็เลยท้าทาย ทีนี้พอจะสร้างกำแพงแล้วเนี่ย วัตถุประสงค์หลักๆ ที่เขาระบุไว้มีอะไรบ้างครับ เหมือนได้ยินว่าไม่ได้มีแค่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ คือหลักๆ เลยแน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องความมั่นคงโดยตรงอยู่แล้ว ทั้งป้องกันคนลักลอบเข้าเมือง สกัดกั้นการขนสินค้าเถื่อน ยาเสพติดอะไรพวกนี้
ครับครับ
แล้วก็พวกอาชญากรรมข้ามแดนต่างๆ ด้วย แต่ว่าที่น่าสนใจมากๆ เลยนะ คือเขาบอกว่ากำแพงเนี้ยจะออกแบบมาให้ช่วยป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยค่ะ
เอ้าเหรอครับ กันน้ำท่วมด้วย
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นกำแพงแบบอเนกประสงค์เลย
โอ้โห ฟังดูเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะเนี่ย ทั้งเรื่องมั่นคง ปราบปรามอาชญากรรม แล้วยังมาช่วยเรื่องภัยธรรมชาติอย่างน้ำท่วมอีก
ใช่เลยค่ะ
การที่เขารวมเอาเรื่องต้องกันน้ำท่วมเข้ามาด้วยแบบนี้มันสะท้อนอะไรในมุมมองที่กว้างขึ้นไหมครับ
สะท้อนชัดเลยค่ะ คือการรวมเรื่องน้ำท่วมเข้ามาด้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่ากำแพงนี้มันถูกมองเป็นการแก้ปัญหาแบบหลายมิติไปเลย ทั้งเรื่องความมั่นคงชายแดน ซึ่งก็รู้ๆกันว่ามีปัญหาเรื่องลักลอบขนของยาเสพติดคนข้ามแดนผิดกฎหมายมาตลอด
ครับ ปัญหาเรื้อรัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมาช่วยเรื่องภัยธรรมชาติในพื้นที่ได้อีกด้วยก็คือน้ำท่วม ถ้ามองในภาพรวมนะคะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่ามาเลเซียเขากำลังแบบว่ายกเครื่องการจัดการปัญหาชายแดนแบบจริงจังมากๆ
อืม
หลังจากที่อาจจะพบว่ามาตรการเดิมๆมันอาจจะยังไม่พอ และพอจะใช้งบก้อนใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องหาเหตุผลที่มันครอบคลุมหลาย ๆ ด้านมารองรับด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วตอนนี้โครงการมันเดินหน้าไปถึงไหนแล้วครับ อนุมัติงบแล้วนี่คือเริ่มสร้างหรือยังหรือว่าอยู่ในขั้นตอนไหน
ล่าสุดนะคะคือตัวโครงการเนี่ยได้รับไฟเขียวอนุมัติจากสภาความมั่นคงแห่งชาติของมาเลเซียเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมเปิดประมูลนะคะ หาบริษัทมารับเหมาก่อสร้าง แล้วก็จัดการเรื่องสัญญาอะไรต่าง
อ๋อ ก็คือช่วงเตรียมการเริ่มต้นการดำเนินงานจริงจัง
ๆ ใช่ค่ะ อยู่ในช่วงเริ่มต้นค่ะ
สรุปง่ายๆก็คือมาเลเซียกำลังจะลงทุนครั้งใหญ่เลย สร้างกำแพงที่ไม่ใช่แค่กันคน แต่เป็นกำแพงอเนกประสงค์จริง ๆ ทั้งกันคน กันของเถื่อน แล้วก็กันน้ำท่วมด้วย ตลอดแนวชายแดนฝั่งกลันตันที่ติดกับไทยเรา
ค่ะ
โดยมีปัจจัยสำคัญก็คือสภาพแม่น้ำโกลกที่มันควบคุมยาก บวกกับปัญหาอาชญากรรมข้ามแดนที่แก้ไม่ตก
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันนำไปสู่คำถามที่ชวนให้คิดต่อเหมือนกัน
ครับ ยังไงครับ
ก็คือในเมื่อเป้าหมายหลักๆ มันชัดเจนมากว่าเน้นความมั่นคงกับป้องกันน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วผลกระทบอื่นๆล่ะ ผลกระทบที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นตอนนี้ หรือว่าผลกระทบในระยะยาวจริง ๆ ต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่เขาอยู่ติดแนวชายแดนตรงนั้นเลย ทั้งฝั่งไทยเราเองแล้วก็ฝั่งมาเลเซีย
อ๋อ ใช่เลย
ที่อยู่ๆกำลังจะมีกำแพงสูง มาคั่นกลางเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป
นั่นสินะครับ ผลกระทบต่อวิถีชีวิตคนพื้นที่
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป